สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพี่ป๊อปนะคะปิโยรสค่ะหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะก็มา follow ติดตามเคสและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มลงมือกันต่อเลยค่ะจะเห็นว่าความสวยสามารถเติมเพิ่มได้นะคะเรามาปรับแต่งเล็กๆน้อยๆได้วันนี้นะคะเพื่อนๆทางบ้านน่าจะเริ่มเห็นนะคะก็คือเราทำการร้อยไหมสปริงเข้าไปนะคะซึ่งเป็นไหมตัวใหม่ของอทิตาคลินิกนะคะใส่เข้าไปบริเวณช่วงใต้ตาโหนกแก้มแล้วก็บริเวณหางตาทั้งสองข้างนะคะโดยที่ ความรู้สึกหลังทำเนี่ยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่ป๊อปกันนะคะว่าเราไม่ได้ใส่ยาชาเลยแล้วก็ไม่ต้องใช้ยาชาฉีดด้วยและที่สำคัญเนี่ยพี่ป๊อปจะไป ขึ้นเวทีที่อเมริกาแล้วมีโปรแกรมอะไรที่เหมาะกับการไปทำสวยในระยะสั้นๆนะคะก็คือมีเวลาพักฟื้นเนี่ยหนึ่งเดือน พี่ป๊อปถามว่าหมอมีโปรแกรมอะไรแนะนำนะคะหมอก็แนะนำโปรแกรมใหม่ล่าสุดเลยก็คือ ไหมรุ่นนี้เลยนะคะซึ่งใช้เก็บรายละเอียดบนใบหน้าได้ดี ตัวไหมเนี่ยจะมีสปริงในการดึงยกหน้าเหมือนหมอเอามือดึงแบบเนี้ยเนื้อที่หน้าก็จะยกขึ้นนะคะตอนนี้เนี่ยหน้าของพี่ป๊อปเนี่ยเดิมเนี่ยสวยอยู่แล้วนะคะเราแค่มากระชับแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยหมอจึงแนะนำเป็นไหมรุ่นนี้ได้เลยและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ต้องพักฟื้นดูใบหน้าพี่ป๊อปตอนนี้ก่อนตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
ค่ะก็หลังจากร้อยไหมนะคะเป็นไหมพิเศษของทางอทิตาคลินิกนะคะวันนี้ก็มีปัญหานะคะจาก การ ยกกระชับของหางตานะคะก็เลยมาปรึกษาคุณหมอนุ่นนะคะซึ่งคุณหมอนุ่นก็ได้แนะนำไหมพิเศษตัวนี้นะคะที่มีความเบาบางเท่ากับเส้นผมอาจจะเล็กกว่าเส้นผมด้วยซ้ำแล้วก็การร้อยไหมนะคะเสียดายเนาะเราไม่ได้เอ่อ ไลฟ์ตอนที่ก่อนร้อยนะจะจะบอกว่าป๊อปไม่ได้ทายาชาแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาชาเพราะว่าไหมตัวนี้นะคะเป็นไหมที่มีความพิเศษในการร้อยที่ไม่เจ็บเลย แล้วก็อยากจะบอกว่าการที่ไม่เจ็บเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณหมอด้วยนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็มีความชำนาญและมีประสบการณ์สูงนะคะในการร้อยไหมทำให้อาจจะไม่โดนเส้นประสาทหรืออาจจะไม่โดนเส้นเลือดมันเลยทำให้เราไม่มีความรู้สึกเจ็บจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าที่ความรู้สึกเจ็บของป๊อปเนี่ยเจาะหูเจ็บกว่าเจาะหูเจ็บกว่ามากเพราะว่าหูมันยังมีเนื้อที่หนาแต่อันเนี้ยคุณหมอร้อยผ่านผิวหนังบนใบหน้าด้านบนนะคะซึ่งถามว่าผิวหนังบนใบหน้าด้านบนเนี่ยมีความ sensitive ไหม sensitive มากต้องได้รับการดูแลจากคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงๆนะคะเพราะว่าเวลาเราร้อยไปแล้วแล้วถ้าเกิดได้คุณหมอที่ไม่มีประสบการณ์สูงในการร้อยไหมมันจะทำให้เกิดความเขียวช้ำบวมซึ่งอย่างหน้าที่การงานของป๊อปนะคะเป็นนางงามนะคะไม่สามารถที่จะแบบว่าเขียวหรือบวมได้เพราะบางทีคือเราต้องออกงานอย่างต่อเนื่องมันเลยทำให้เรามีความมั่นใจในตัวคุณหมอมากที่ทุกครั้งที่มาทำนะคะคือวันรุ่งขึ้นก็จะต้องออกงานแล้วก็จะต้องเอ่อถามปรึกษาคุณหมอนะคะว่ามีไหมตัวไหนบ้างที่ เราทำแล้วสามารถออกงานได้เลยแต่งหน้าได้เลยนะคะซึ่งไหมตัวนี้มันเป็นการร้อยยกกระชับในระยะเวลาสั้นเราก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงจุดได้อย่างรวดเร็ว ความรู้สึกเจ็บก็จะบอกอีกทีว่าเจ็บน้อยกว่าเจาะหูแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ จุดนี้นะคะเราจะใช้ยกช่วงโหนกแก้มแล้วก็ใต้ตา แล้วก็ยกช่วงหางตาหางคิ้วค่ะสำหรับใครที่กลัวการร้อยไหมเส้นใหญ่ๆนะคะ อาจจะแนะนำนะคะ เป็นไหมรุ่นนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคนไข้นะคะ ก็ปกติเนี่ยที่อทิตาคลินิกนะคะ เรามีโปรแกรมนะคะร้อยไหมหลากหลายนะคะ แล้วก็มีร้อยดูแลทั่วใบหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นหางตาหางคิ้วหน้าผากจมูกร่องแก้มจอลายเก็บกรอบหน้าเก็บเหนียงรวมไปถึงบริเวณลำคอด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณป๊อปค่ะที่ให้หมอรีวิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้ถ่ายคลิปแบบละเอียดด้วยนะคะ
แบบเรียวเลยอันนี้ของเรียวเลยนะคะจริงๆเพื่อนๆจะสงสัยว่าทำไมสองข้างถ้าใครที่ไม่เคยทำนะคะนี่จะบอกว่าหน้าของคนเรานะคะสองข้างไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการร้อยไหมไม่จำเป็นสองข้างจะต้องเท่ากันในทุกๆครั้งนะคะบางครั้งเนี่ยด้านด้านซ้ายหรือด้านขวาที่มีความหย่อนคล้อยมากกว่าคุณหมอก็จะมีการวิเคราะห์นะคะแล้วก็บอกให้ว่าด้านนี้อาจจะใช้ไหมเยอะกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะดังนั้นแล้วถ้าใครที่กังวลนะว่ามาแล้วคุณหมอร้อยไหมสองข้างไม่เท่ากันแล้วน่าจะไม่เท่ากันไหมซึ่งจริงๆผ่านการวิเคราะห์จากคุณหมอแล้วนะคะว่าหน้าข้างไหนที่มีการหย่อนคล้อยมากกว่าคุณหมอก็จะร้อยไหมข้างนั้นให้เยอะกว่าเพื่อมีความ
อันนี้คือ real time
balance กันทั้งสองข้างนะคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าในใบหน้าข้างนี้ของคุณป๊อปนะคะ จะมีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยแล้วก็ดูตกมากกว่าอีกข้างหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำข้างเดียวเลยเนี่ยอีกข้างก็จะไม่ได้รับการดูแลเลย ก็จะดูแปลกไปอีก เราก็จะทำด้วยกันสองข้าง แต่ข้างหนึ่งเนี่ยเราจะทำเยอะกว่าก็คือข้างที่ตกมากกว่า แล้วก็ข้างที่ตกน้อยกว่าเราก็จะทำน้อยกว่านะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่กลัวว่าร้อยไหมไปแล้วมันจะเกิดผังผืดบนใบหน้าไหม จะเขาเรียกว่าอักเสบเยอะไหม จะบวมเยอะไหมนะคะ ก็หมอบอกเลยนะคะว่าตัวไหมเป็นวัสดุพรีเมียม ที่อทิตาคลินิกเราเลือกวัสดุพรีเมียม ตัวนี้ในการสลายตัวของเส้นไหมเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนโดยตรงเลยนะคะ ก็คือกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนตัวใหม่ๆ หรือไฟโบรบลาสต์ตัวใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดการเป็นพังผืดบนใบหน้า และที่สำคัญเนี่ยตัวเส้นไหมเมื่อเข้าไปในใบหน้าแล้ว มันจะถูกวางเรียงตัวทำหน้าที่เหมือนเป็นสเต็มเซลล์เป็น growth factor กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน และเกิดการดึงยกกระชับในบริเวณที่เราวางแนวเส้นไหมไว้ทำให้ใบหน้าของคนไข้นะคะ ก็จะดูกระชับ ดูอ่อนเยาว์ และที่สำคัญเนี่ยจะดูแก่ช้ากว่าคนในวัยเดียวกัน เมื่อเทียบนะคะ คนที่ได้รับการร้อยไหมแบบถูกวิธี ได้รับการกระตุ้นคอลลาเจนแบบเหมาะสม จะมีใบหน้าโดยรวมเนี่ยดูเด็กและดูอ่อนเยาว์มากกว่าคนในวัยเดียวกัน ที่ไม่ได้รับการรักษาใดๆเลยนะคะ ก็พี่ป๊อปเองก็เป็นตัวอย่างนะคะ ของผู้หญิงในวัย สี่สิบ กว่า ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆทางบ้านดูว่า ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองแบบถูกวิธี ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและมีการประเมินการรักษาแบบแม่นยำนะคะใบหน้าของคนไข้จะไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะและที่สำคัญก็จะไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนไม่มีผังผืดหรือว่าไม่เกิดปัญหาใดๆจากการร้อยไหมแบบผิดวิธี ปัญหาที่เกิดจากการร้อยไหมผิดวิธีที่ทุกๆคนเจอประจำก็คือร้อยไหมเกินขนาดร้อยไหมเยอะเกินไปนะคะแล้วก็เกิดสภาวะผังผืดหดรัดตัวทำให้ใบหน้าเนี่ยแข็งแล้วก็ผิดรูปนะคะปัญหานั้นจะไม่เกิดเลยนะคะถ้าได้รับการดูแลจากแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็ทำงานด้านนี้มาโดยตรงนะคะทีมแพทย์ที่อทิตาคลินิกเนี่ยหรือว่าหมอเองนะคะหรือว่าทีมแพทย์ท่านอื่นๆนะคะก็มีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงแล้วก็ตัวหมอเองเนี่ยทำงานด้านนี้มา มากกว่า สิบแปด ปีแล้วนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นอาจารย์สอนในเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งโครงสร้างใบหน้าโดยตรงพี่ป๊อปอยู่กับหมอมาหลายปีแล้วนะคะพี่ป๊อปรู้ว่าความสามารถความชำนาญประสบการณ์ระดับไหนนะคะก็เป็นถึงนางงามนะคะต้องฝากหน้าไว้กับหมอที่เขาเรียกว่าไว้ใจได้จริงๆใช่
มีประสบการณ์สูง เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกหมอผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
เพราะว่าความสวยของพี่ป๊อปนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะของอาชีพของพี่ป๊อปเลยนะคะแล้วก็กำลังจะก้าวไปสู่เวทีระดับโลกด้วยความผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ได้เลยในการรักษาพี่ป๊อปเนี่ยหมอเองก็คือมีการวางแผนวางแผนการรักษาแบบแม่นยำแล้วก็ละเอียดรอบคอบพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าในเคสที่จะต้องใช้หน้าในทันทีเนี่ยเพื่อนคิดว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ต้องการมาทำแล้วใช้หน้าเลยให้บอกหมอเลยนะคะว่าอีกกี่วันจะไปออกงานนะคะเราจะได้วางแผนให้คนไข้ถูกว่าเราควรจะทำอะไรก่อนควรจะทำอะไรหลังหรือว่าถ้าใครมีงบจำกัดเรามาวางแผนร่วมกันนะคะว่าในวันนี้เราจะวางแผนทำสิ่งใดให้มันเห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก่อนได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆมาเก็บรายละเอียดปลีกย่อยทีหลัง เราจะได้วางแผนการรักษาให้เกิดความประทับใจร่วมกันนะคะแล้วก็สำหรับคนไข้เก่าใครที่เคยรับการรักษาไปแล้วเนี่ยอยากมาดูแลตัวเองต่อเนื่องเรามีส่วนลดและส่วนแถมพิเศษให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกที่ติดตามเป็นสมาชิกใหม่นะคะก็อยากให้ลองเปิดใจดูรีวิวเราก่อนนะคะคุณป๊อปก็เป็นคนไข้จริงของหมอเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยดูแลโมมาจนตอนนี้เป็นนางงามแล้วนะคะถามพี่ป๊อปกล้าเปลี่ยนใจไปหาหมอคนอื่นไหมคะ
ไม่กล้าแล้ว
มีคลินิกมาทาบทามเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ด้วยความที่เราเป็นอาชีพนางงามนะคะเราก็เรียกว่าสวยสำเร็จรูปไปแล้วเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีคลินิกหลายๆคลินิกนะคะที่มาติดต่อนะคะอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้นะคะแต่ว่าด้วยความที่เอ่อเราเชื่อมั่นในตัวคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าหน้าตาเป็นสิ่งที่สำคัญมันพลาดไม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยความผิดพลาดจะเกิดขึ้นไม่ได้บนใบหน้ายังไงเราก็ยังยืนยันว่าเราเชื่อมั่นในประสบการณ์และความมีประสิทธิภาพในเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็ตัวไหมที่ใช้นะคะมีความ hygienic นะคะมีความสะอาดแล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณหมอมีความสำคัญมากในการดูแลใบหน้านะคะถ้าผิดพลาดนี่คือจากประสบการณ์ของคุณหมอแล้วเนี่ยจะต้องให้ความเชื่อใจว่าคุณหมอ สามารถทำหน้าให้เราเนี่ยไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ขอให้เชื่อใจหมอนะคะหมอมีแต่เขาเรียกว่าความหวังดีมีความต้องการให้คนไข้สวยที่สุดได้รับการรักษาที่ดีที่สุดแล้วก็คุมค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดในยุคปัจจุบันนะคะทุกคนคุมค่าใช้จ่ายหมดนะคะเพราะฉะนั้นในงบที่เราคุมอยู่เนี่ยมันจะต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดพูดง่ายๆว่าเกินคุ้มไปถึงจะสวยคุ้มค่านะคะ
ไลฟ์นี้อยากให้ลองไหมตัวนี้เพราะว่า น่าจะคุยมาประมาณสิบนาทีแล้วนี่คือไม่มียาชานะคะไหมยังคาอยู่ที่ตา ไม่เจ็บจริงๆไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆไม่ใช่ว่าเรา
ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บเลยค่ะ นี่เราคุยกันจนลืมเลยนะคะว่าเราไหมอยู่ที่หน้าอยู่
เออเป็น อันนี้ไม่ได้ว่าเป็นคนซาดิสนะแต่ว่า
พี่ป๊อปแซวอีกแล้วนะ
มันไม่เจ็บ ไม่เจ็บจริงๆอันนี้คือไม่เจ็บจริงๆแล้วก็ไม่มียาชาด้วยแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาชาด้วยคือที่ไลฟ์วันนี้บอกคุณหมอว่าไลฟ์เถอะเพราะว่าไหมตัวนี้ไม่เหมือนไหมทุกๆตัวที่เวลาจะเวลาจะร้อยไหมอะค่ะเราต้องฉีดยาชาก่อนแต่ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าเร่งด่วน
เร่งด่วนสวยทัน
เป็นตัวเร่งด่วน speed recover
สวยทันใจใช่แล้ว
เป็นตัว speed recover ใครที่ต้องการแบบสวยเดี๋ยวนี้เดินออกไปเดี๋ยวนี้แล้วไม่เจ็บ แนะนำไหมตัวนี้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากลองเปิดประสบการณ์เรื่องของการร้อยไหมนะคะลองเปิดใจรุ่นนี้ดูนะคะก็ช่วยให้ใบหน้าคนไข้เนี่ยตึงยกกระชับได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่เจ็บไม่มีระยะพักฟื้นดูแลง่ายนะคะหมอเองก็ชอบไหมรุ่นนี้หน้าตัวเองหมอก็ชอบรุ่นนี้หมอของหมอหมอก็ร้อยสดเหมือนกันนะคะเหมือนที่ทำให้พี่ป๊อปเลยนะคะไม่ได้เจ็บมาก
เบามากค่ะ
ใช่ ลองกับหน้าตัวเองมาแล้วรู้ feeling นะคะว่าคนไข้จะรู้สึกยังไงนะคะก็ก่อนที่จะเอาผลิตภัณฑ์ใดๆมาใช้ที่คลินิกเนี่ยหมอเองก็จะทดสอบกับหน้าตัวเองก่อนอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆไว้ใจได้ในตัว Product นะคะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยหมอเองก็ไม่ทำเช่นเดียวกันนะคะก็วันนี้ฝากรีวิวสวยๆเดี๋ยวเราต้องดูแลพี่ป๊อปต่อละค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ